สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlCAL ครับ รายงานครับ การถึงที่ทำการแสดงสถานที่ใหม่ครับ มื้อแลงนี้เปิดทำการแสดงอยู่ที่บ้านโพนคกครับ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับ เดินทางมาฮอดแล้วครับ ตอนนี้พักอยู่โรงเรียนครับ พักอยู่ที่โรงเรียนโพนคก ทีมงานแดนเซอร์ครับ กระจายกันอยู่ครับ ตามฮ่มไม้ฮ่มไหล ตามรั้วรอบของโรงเรียน สถานที่ครับผม สถานที่ทำการแสดง หลบอยู่ตามซอกตามฮ่มไม้ชายคาต่างๆ น่าจะเป็นงานฟรีครับผม เพราะเป็นงานบวช เพราะว่าเปิดทำการแสดงอยู่ที่รัตนบุรี อ๋อ อยู่สุวรรณภูมิครับ เพิ่นไปแจ้งให้ประกาศว่าเป็นงานฟรีครับ มื้อนี้ก็เลยเล่นสนามฟุตบอลครับ มื้อแลงนี้ โอ้ ทีมงานครับ พักผ่อนหลับนอน มื้อนี้อยู่ท่าตูมครับ เสียงเพลงแว่วๆ นั่นเป็นงานเจ้าภาพกับบ้านเจ้าภาพ นี่ครับผม พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เป็นโรงเรียนที่สวยงามมากครับผม อันนี้จะเป็นโดม กว้างมากเลยครับ เขาก็หลบอยู่ตามนี้แหละครับหลบตามชายคาโรงเรียน ชีวิต ศิลปินครับขอให้ได้นอน กลางคืนก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่ง กลางวันก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่ง ครับผม อยู่ตามชายแบบนี้แหละครับ
เอ้าเน็ตมาช้าแท้
พี่น้องเบิ่งเพิ่นนับเงินครับนับบ่แล้วมื้อเช้านี้เลยมานับต่ออยู่พี้อีก
พ่อก็เว้าคือหลาย
เนี่ยครับ
บ่แม่นค่ะ
คู่แฝดลำเพลิน
นับว่ามันเหลืออยู่ส่ำนี้นะในกระเป๋าน่ะ
<laughs> มื้อเช้านี้นับบ่แล้วขับรถออกก่อน เลยได้มานับอยู่พี้
แต่เมื่อคืนก็ได้ขอเงินเพิ่นใช้อยู่พ่อ บ่มีเงินในกระเป๋า
เอ้าเน็ตคือช้าแท้สิอัปคลิปได้อยู่บ่
โอ้ เอาอย่าว่าเถาะแม่ปี
ช้าบ่พ่อนี่ช้าเลยล่ะ ช้าอีก 3 ชั่วโมง
แม่ศรีสะเกษ สุรินทร์ล่ะตั้งเป็น
เออแม่นอยู่คันศรีสะเกษสุรินทร์นี่ถ้าบ่แม่น dtac นี่จบโลดแต่เก่า
แม่นอีหลีเนาะโซนนี้เฮ็ดคลิปยากอีหลี
แม่น
แม่นความอีนางว่าอีหลี
ต้องเป็นซิม dtac อย่างเดียว
เออ คัน True Call กับ True นี่มักสิหลับ
ศรีสะเกษสุรินทร์ เรียบร้อยเลย มื้อวานหนูบ่ได้จักคลิปเลยมื้อวานนี้
บ่ได้คลิปเดียววานนี้โอ้ยว่ะ
ได้ยินว่าเน็ตช้าเทิงเพิ่นไปนอนแหน่
อ๋อมีไฟฟ้าตัวนี้
ไส
หือ อืม มีไฟฟ้าเราต้องเอาสายไฟมาต่อพัดลมใหญ่เรา
แม่ปลุกคนเปิดรถก่อน
อีซ้อก็บ่ทันเปิดรถบ่มื้อนี้
เลาย่างไปไสบุไปตั้งแต่มาฮอดพู้นล่ะแม่
บ่
เอาใส่ละนางหนึ่งเด้บัดนี้
นั่งอยู่ไส
นั่งคู่กันเนี่ย
น้องแบมบ่ได้มา
ฮะ
รถบัสโดนแล้วเด้ รถมารถส่วนตัวไปเป็นหมู่ไอ้แบงค์
น้องแบมน่ะ
แม่นค่ะ
พี่แบงค์
ไปตั้งแต่ครูเอบ่อยู่พู้น
อ๋อ
นั่งไปเป็นหมู่พี่แบงค์
ไปเป็นหมู่ไอ้แบงค์
ครูเอไปเป็นหมู่พี่แบงค์
เอาแบงค์เอารถมาติ
โอ้ย เอารถมาตลอดแล้วพ่อ
อ๋อ
ยังว่าได้เอาน้องไปนั่งเป็นหมู่นำ บ่นั่งเป็นหมู่ก็บ่ได้เด้
ข้อยละมักแกลำอยู่เด้แบงค์น่ะ หลานสาวเจ้าภาพหมอลำดีของหมอเด้
ร้องไคอยู่
เออ บ่ไคละ ลำดีเลยล่ะ แกเรียนช่างแต่งหน้ามาติ
โอ้ย เขาเรียนจบ
โอ้ นาฏศิลป์เลยติ เออ
ไปทางแต่งหน้า ทางส่งมีของมีเกียน ทางพาเด็กน้อยไปประกวดตัว โรงเรียนเขาก็เอิ้นครูล่ะ แต่เขาบ่เป็นครู เขามาเป็นหมอลำ
บ่ทันได้มักทางนั้นอยู่
บ่มัก
เอาทางนี้ก่อน เก็บเกี่ยวทางนี้ก่อน
เฮ็ดแนวเจ้าของมัก
เออ ไปตามแนวเจ้าของมักแหละเนาะ
อยากกินของหวาน
เอ้า
ยังไปซื้ออันนี้
งานยโสเฮาบ่มีเลยเนาะ
บ่ บ่มี
เดือนหน้าก็บ่มีแม่นบ่ แต่ก็บุญบั้งไฟมันเฮาน่าจะเป็นหนักทางนั้นแหม
บ่ ยโสบ่จ้างหมอลำดอก เขาจ้างคนขาด
เขาสร้างเป็น ทางอื่นเขาไปพัฒนา ยโสกลาง
บ่ติวยังบ่จ้างจักเทื่อ
โอ้ พุทโธ ได้จักใบแล้ว
หนูบ่เคยซื้อพ่อ นี่หนูกำลังซื้อนี่
ฝันติลูก
บ่ฝันดอกค่ะ
แน่
มักซื่อๆ
โอ้ โอ้ย <laughs> ลูกตัดสินใจไปมักซื่อๆ นี่แหม
แต่หวยใต้ดินมันโดนเทื่อหนึ่ง
ปั๊บปั๊บสองเทื่อน้องเฮ็ดให้แม่น ซื้อยามใดถืกยามนั้น
ผู้ใด
นี่ดิ
เอาติ
ซื้อสองเทื่อถืกสองเทื่อ
อีหล่าซื้อตัวใด
ซื้อตัวเดียว งวดนี้บ่ซื้อตัว
งวดนี้บ่คะ
คันบ่มักบ่ซื้อ
เอามาเบิ่งกันนะ บ่ต้องบอกดอก
บ่มักบ่ซื้อเด้ ซุเทื่อบ่ซื้อเด้
เออ
ซื้อตัวเดียวเท่านั้น
หาพ่อเห็นนำ เอา คือของมันเด้อล่ะ
ง่ายเด้
<laughs> ซื้อจักใบ
สองใบเลยนะคะ
เอาเท่านี้ บ่แม่นดอก พ่อเห็นหลายอยู่ว่าหั่น
บ่เอาหลายดอกค่ะ 12 ล้านก็พอ
โอ้ย แต่หกไก่มันพอแฮงเถอะลูกเอ้ย
เข้าห้องน้ำแล้วสิไปเอาหมอน มันสงบกับพระเอกบ่มา พระเอกบ่ตื่นดอกมื้อนี้
พระเอกใด
พระเอกเปียกตาเปียก นอนหลับใหม่ๆ ปลุกจั่งใดก็บ่
อีหยังนี่ เอาสิเอาถิ่มบ่นี่ บ่เก็บไว้บ่นี่
หนูบ่ทันได้แกะค่ะ
เออ ห่าน่ะก็เสียบเข้าแทนโลด สิเอาใบร้อยหรือเอาใบหยังก็เข้าแทนโลด
พ่อ ซองมันหลายอยู่ มันบ่มีแต่เงิน
อ่ะ นอนพักผ่อนลูก พ่อก็จะหานอนละ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official นะครับผม ขอบคุณมากครับ